ให้ใจแจกกระจายเนาะ อ้ายปีซ่า อ้ายปีซ่ามาหยังแนวนี้ ขมับตื่นตาแล้ว ดันด้นมาหา มาหาลิซี่ดวงติ อ้าย อ้ายปีซ่ามากับผู้ใดหั่น ฮะ
มายังก็สั่ง สั่ง
เขาสั่งบ่
พี่นางสั่ง
โอ้ย ฉันนึกว่าเอามาขาย
ได้จักโล
สบายดี
ฮะ 13
สวัสดีพี่น้อง
13 โล
ข้าพเจ้ามีนามว่าลิซี่ดวง ผิดหวังมาแห่หมื่นมือ แต่วันนี้ได้ข่าวดีซะแล้ว ได้ข่าวว่าอ้ายปีซ่าเอาปลามาให้
อ่ะ 13 โล ไอ้เลยเอาเงินมาจ่ายได้ไหม เอามาให้ใส่ผักเข่านะเฮ็ดนั่น
โอ้ย ปลาขี้งัว ปลาขี้งัว ปลาเพี้ย
ปลาจิแบอยากเปิดสั่งขึ้น
ปลาตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบ หูเส้นนุ่งกบริญญากินอยากกินหนูชอบชอบ ปลาตัวโตสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบ
โอ้ย กูเหม็นปากมึง
ปลาบอกบ่ ปลาบอกบ่
มันตายแล้วมันยังบอกว่าเป็นปลา
ให้มึงตายต่อไป
ยังมากระดอกกระเดียแถวนี้นะ
โลเท่าไหร่
อ๋อ ซื้อบ่
น้อยกับอึด
ฮะ
ซื้อเขา 130 เมื่อวานเอง 150 เมื่อวาน
โอ้ย บอกได้กูบ่ม่วนนะ หมากัดกูดีได้สู พากูไปฉีดกันบ่เดี๋ยวนี้
ยังจะไปให้หมากัด
หมากัดทั้งบนทั้งล่าง
ออกเลขมาทั้งบนทั้งล่าง
อ้อ หมากัดข่อยไว้บน หมากัดข่อย ตายเลย เอ้ยบน หมากัดข่อย
ตบให้เลยบน ตบให้จักบาทด้วยบน ตบให้จักบาท
เอ้ยบน ซอยข่อยแน่
ตบให้จักบาทด้วย
หมาใน
ตบให้จักบาท
หมาในเฮือนยายแหล่นะกัดข่อย เพราะเราเป็นคนที่ปอบน้อง
กระบะ ตบ ตบ
มึงบ่ต้องใส่ทรงซิกนี่แล้วสิตบปากมึงนั่น ไม่ มึงจะมาเฮ็ดนิสัยแบบนี้ อีห่าเฒ่านี่นะมันสิตายก่อนหมู่ ไม่ หมากัดกู
หนูอำมาลาค่ะ ตามมาจ่ายค่าปลาด้วยค่ะ 13 โลเท่าไหร่ คิดกันมาสู่
โลละ 130
อ่ะ กับมึงเท่านั้นละจ่าย สิไปจ่าย
แล้วมาแล้ว
ไปเลย เกี่ยวกับเจ้า เจ้าเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ก็ได้
เออ เจ้าเป็นคนจ่ายเงิน
งานนี้นะเจ้าเป็นเจ้าภาพ
เฮ้ย 3 โลเท่าไหร่เว้ย โล 150
อย่าเห็นหน้าขะแยะขะแยง
เฮือนก็เป็นเฮือนกู
บ่แม่นกะอย่าละเฮือนอ้าย เจ้าเป็นเจ้าภาพ เจ้าเป็นผู้จัดงานนี้นั่น เจ้าเป็นผู้เชิญหมู่อีก
แม่น
เมือโลดไอ้ เมือโลด เดี๋ยวมันเคลียร์เอง เดี๋ยวมาลาเคลียร์ เมือโลด อีหยัง
450
โอ้ย ปาด
เอ๊ะ เรายังไล่บ่แล้ว
1,950 บาท
ยังจ่ายเลย จ่ายแท้
ค่าน้ำมันอีก
จักโล
เออ
ปลา 13 โล
โล โลละเท่าไหร่บัด
ซื้อมา 130
130
ซื้อมา 130 จะมาขายให้อัมรา 150 ค่าน้ำมัน โอ้ย 20 บาท
บ่าวปีชาว่าถึงกันกา อันผูกแขนเลยเนาะ
ไปที่ผูกไรปานนั้น 200 ก็ขายแล้ว
โพดโพดหลาย
เอาปลามาผูกแขน
ปลาอะไรเท่าไหร่ 13 โล
13 โล
อันตีไปเป็นโลละ 150 บอก
เออ
150 อัมราจ่าย
ลบคูณหารนะคะ
1,950 บาท
13 คูณ 150 ใช่ไหม
ใช่
เอาพัน โอ้ย ห่านี่อีเครื่องคิดเลข
เท่าไหร่
1,950 บาท ก็ถูกประมาณนั้นแหละ
เอา 1,950
1,900
1,950 เองนะโอ้
ยังคือถือแค่ปลาเต็มอะนะ
ค่าทิปอีก 50 บาท
แถมเห็ดให้พร้อมผู้
เอาไปกิน
เออ เอาตังค์มาจ่ายเลย 2,000
ตั้งครึ่งโลน่ะ
โอ้ย กูหาเงินบ่พอสู
ได้ 2,000 ก็พอ
ไม่เกี่ยวนะเว้ย กูไม่ได้ถือกระเป๋ามา
ไม่เกี่ยว
กูลืมกระเป๋า กูลืมกระเป๋า
บ่แม่นอีน้อย กูฝังไว้หลายหม่อง จะไปขุดหม่องใดดี
กูบ่มีให้ยืมบ่ กูบ่มีเงิน
เฮ้ย กูลืมกระเป๋ามา กูลืมกระเป๋ามาให้บอกนะ กูไม่ได้พายกระเป๋า
อีซีเด้อกระเป๋าหนา กูเห็นอยู่
มันพายกระเป๋า
กูเห็นหน้าหนา เออ
ได้บนหมากัด
ป้ายืมเงินนะ
อ้าว บัดนี้สิมายืมหลานเขยสู่ เบิกเนี่ยเขาไม่ได้ดอก สิมายืมหลานเขย ตายแล้ว
แน่ๆ ทำตาหวานฉ่ำ
อีแน่มันค่ำแล้วเขาซ่าอยากเมือ ฝนก็สิตกเลยนี่นะ
เอาเงินมานะแม่ 2,000 นะ
อ้ายกู
3,000 ไปเลย
อ้ายกูคือจังไรได้ปลาไปแบกไปบ่จ่ายเงินสู
ไปอยู่ไปจ่ายแล้ว
ก็มึงเป็นเจ้าภาพ
งานมึง
เออ ไล่มาดู เอาโลละ 140 ก็พอ ค่าน้ำมันนะ กูด้วย 140 นะ
เอาเงินมาจ่าย โว้ย
หมายความว่าได้ยูไปบ่เกี่ยวหญ้าออกเด้อ ยังว่าหมากัดกูอีกแล้ว
อีปอบผู้หมากัดนี่เด้อ
กูละเบื่อ เจ้าของบ่ซื้อเองเนาะ มันออกทั้งบนทั้งล่าง
ห่วย ก็บ่น้อยแล้วก็บ่หลาย
40 บาท
แล้วก็ท้อง สอง สี่ ห้า สิบ ก็ร้อยเลยเนาะ โอ้ย เอาบันได 8,500
โอ้ย
จำบ้านเฮาคง
บ่ คันซื้อกูก็สิบ่เสียใจดอก ได้ซื้อก็บ่ได้ซื้อ เออ เงินก็บ่ได้เสีย
มากัดกูนั่น ตั้งแต่กระตอดกูเมื่อวานนี่ ยังนำมาตอดกูอีกนะ มันกัดแล้วเมื่อวานเลยกระท้องท่อน
หมอแตนนั่นเด้ หมอแตน หมอแตน
เหลือใจเด้
จัดมื้อใดมึงก็บ่จัด มึงมาจัดหยังมื้อนี้นั่น มื้อคัดโชคคัดลาภกูมึงนั่น
มื้ออื่นกูนี่นะ
ร้องเพลงจนลืมชื่อเลข
หมู่ให้บ่ให้ร้องก็ยังร้อง คุ้มร้องอยู่ ประโทษหมู่
พ่อบ้านนะคะ เออ
มึงเอาว่าเมียน้อยเจ้าเมือง
กูเป็นแค่ เออ อย่าเว้า เขาขึ้นมาจับกูอยู่
เมียน้อยเจ้าเมือง
เด้เล่าก่อนเมื่อคืนเลย
เฮากูเป็นเมียน้อยเจ้าเมืองจะมาจับกู
เอาค่อยๆนะมึงก็เว้าดัง
ไปได้ก็จะแม่ 1,900
เมื่อแล้วเรียบร้อย
ใช่
<laughs> จ่ายแล้วตัวมีเงิน
ป่าเจ้าก็ไปไว้ในตู้เรียบร้อยแล้ว สิสอยหยังบ่
งานนี้มีฮา
เออ
ก็จ่ายคนมีเงินจ่าย
พอนำกันก็ไปเด้อ
มาเจ้าตายก็อ้ายเจ้านั่นแหล้วสิหามเข้าอันโลงนะกะ เจ้าก็เฮ็ดให้อ้าย
โย กูก็ไป กูคนหลายโย ไปสิไปก่อน
อ้าว เกิดน้ำหลังตายก่อนกระถมไป มึงน่ะไม่เห็นแหกไว้หลายมันเลยนะ
มันเก้าชีวิตพักกะหา เหลืออีกสี่หนึ่ง
สี่ไปเลยเฮ้ย ยังโดนอยู่
มึงจะยืนอยู่ตีมึงว่าแบบนี้นะ กูนะ
มากัน บ่ต้องทอนไปแล้ว บ่ต้องทอนนะ ให้เจ็บ เออ
สวยและรวยมากนะคะ ไม่ต้องทอนค่ะ
รวยมาก ไม่ใช่เอายังเงินทอน 50 บาทนั่งบ่เอา
น้ำมันแพง
เว้าจนมันเว้าบ่ออก เว้าเอามันก็คือจะคือจะหายดี คันมันก็แพงนี่เนาะ
โอ้ย มึงบ่พอ นางลัด <laughs> ไอ้ยัง มึงสิเตะหลานเขยมาดาดา อ้าย บาป สู้ มันบาปอยู่บ่เฮ้ย
รถทะเลาะเลย
สงสารรถเด้
รถทะเลาะ
รับผิดชอบเลย
ชอบเลยเด้อนั่นรถเขาทะเลาะเลยนั่น
มึงว่าราคารถเขาเท่าใด ตีนมึงน่ะมันมีค่าเท่าใด อันตีนหน้าตีนหลังมึงนั่น
รถนอกกูมาซื้อรถคืน
บ่เปล่าค่ะ รถนี้ซื้อถูกต้องค่ะ รถนี้แพงค่ะ คันนี้ สิเตะหลานเขยมันก็ไปถืกอันนั้นตายแล้วบัดนี้ โอ้ย
ค่ะ เตะถืกอันนี้
บาปเขาว่าเฮ้ย บาปนั่นแหละบาป
บ่ต้องรอสนา
เออ
บาปนะติดจรวดมา
แม่น ชาตินี้ก็เห็น
มึงระวังปาก มันติดจรวดมามึง
จักมันสิเมื่อยมื้อนี้บ่เมื่อยมื้อนี้ จักสิให้เมื่อยมื้อใดสูเอ้ย หัวอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น คือจังว่าต้มไก่ก็บ่ได้กิน
จะละสุเจ้า
อีผู้หมากัดน่ะก็ได้ บัดมัว บัดร้องเพลงบ่บอกว่าเซา เซาแน่ วางไมค์เนี่ยก็ 3 ชั่วโมงก็บ่วาง
เซลบ่ประมาณ มาบัดอัมมาลาบ่ถืกเลยมาจักที โอ้ย
เอาไปไปไป เอาไปสิได้เมือคือกันแหละ
เอานางเฒ่าได้ก็สิเมือบ่
บ่ได้ให้เมือได้ นางเฒ่าน่ะล่ามโซ่ไว้ งานมื้ออื่นน่ะล่ามโซ่ไว้นางเฒ่าน่ะ
เธอก็ย่างฮอด
เพิ่นสมมุติตาโคกโคกโคก ไปโคลกโคลกโคลก มันจ่ายเงิน 2,000
ค่าเหล้าค่าเบียร์
ค่าข้าวปุ้น
เขาก็เลยเริ่มต้น
ยังอีกหลายค่า ขึ้นเฮือนดุๆ เด้ โอ้ย มันเสิร์ฟ มันเสิร์ฟน้องมันพะเดสู ป้าก็สิเมือ
เงินก็บ่ทอนแถมน้ำอีก เอาคนละแก้ว
เฮ็ดกะแถมไปแล้วเนาะ แถมเฮ็ดใส่พาข้าวมื้ออื่นเลย
สวยแล้วก็รวยมาก จะไปทอนเนี่ยแค่ 50 บาท เสียอันสโลแกนนะคะ ถ้าทอนนะ
สู
ไปฝังเงินไว้แถวหลังบ้านกูจื้อไว้
สู
น้อย
กูสิขายมัน บัดยามไอ้ไปนั่งกินข้าวร้านอาหารนั่นแล่นดึงไว้ก็บ่ยัง จักแกว่าใบหยังก็บ่ได้ยัง แกมันไปจักมันลอยไปตอนใด อีผู้แล่นดึงแขนไว้น่ะบ่ได้อยู่ เออ ตื่นเช้ามาเงินกูเสียเบิดละสู
เสียบ่พอได้ให้หมู่อีก
ให้หมู่พร้อม
เออ
ทีแรกเขาแล่นดึงไว้ ใครก็แล่น ใครก็แล่นไอ้จับหมาบ่นะแม่
เดินทางปลอดภัยจ้ะ ปลอดภัยเด้อ ปลอดภัยเด้อ
<laughs> อบต. ติหมาน่ะ เลขหมาน่ะ มันสิออกอีก
มึงสิว่าเอา
มันสิออกเบิดคืนนี่นะ
ไม่ได้อยู่ใกล้กูนะ
อีหลีมันสิออกเบิดคืน
เจ็บแฮงเลย เจ็บ เจ็บ มันกัดแบบคาบคอเลยเด้ แบบว่ากัดยัง
ใช่
แต่เราน้ำมัน
ลืมบะ
ทางแก๊สนั่นแหล้ว เปิดแซ่แก๊สนั่นแหล้ว
อ่ะ พวกเฮาค่ะ เฮาก็สิได้แยกย้ายหรือไปไหนคะ หรือว่าสิไปแยกย้ายไปซื้อเลขหมาคะ ก็ให้วางไมค์ก็บ่วาง
นี่ เอานั่นน่ะไปหากินข้าวซะก่อน
เอาบ่ บ่เฮ้ย
กระโดดมาเลยเด้
บ่ได้กินตาเป็ดดนแล้วได
เพียบาย ลาบปลาเพียบาย
อะลาบปลาเพียบ่
เออ ขนาดนั้นน่ะกัน
บ่อยากเลือดแปลงเด้อเฮ้ย ก็ผู้ถือเลขเนาะเลี้ยงเนาะ สเปดโลเดียว 2 โลหนึ่ง สเปดโลเดียว 2 โลหนึ่ง
โอ้ย สูออกมาแล้วนี่ ขนลุกเจ้าของเลย จี๊ดๆ อยู่
เลขจะออกทั้งหมดทั้งหลาง บ่าวแป๊บเราถืกเลขทั้งบนทั้งล่าง โพดโพ
บอกแต่เช้าพุ้น ฝันว่าไม้หนีบคอหมาค่ะ
เออเนาะ เธอหาบ่ซื้อไว้แต่เช้า
สองมื้อแล้ว เลขมากับฉัน
เอาบ่ เอาบ่ โอ้ นางพันคิว ช่วงนี้ ไปแล้วเหรอคะ เขาก็ไปค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากไปก่อน สวัสดีนะคะพี่น้องค่ะ อดีตอะไรคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปไห้ต่อนะคะ ไปไห้พาบักตาลกินได้เลยค่ะ เออ พากินรถบักตาลนะ พากิน สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า